เคยกร้าน โอ้คักไม่กล้าบอกผัวไม่กล้าบอกผัวไม่กล้าไปผัวเออ อะไร เอฟ ซี บอกว่าชมอะไรก็ไม่รู้ร้านตั้งอยู่ที่ตลิ่งชันค่ะ สวัสดีค่ะ อะไรไม่เดือนเจ็ดศูนย์สองไม่ด่วนเบ้าใบหวยเหรอไม่เดือนภูเก็ต
อืม
ฮะ ไม่เดือนบอกว่าเจ็ดศูนย์สองคืออะไรไม่เดือนใบหวยเหรอ ต้องใช้แบบบ่าวโจ๊กละอะไรนะบ่าวโจ๊กว่าช่วงเวลาที่จะผ่านได้ก็คืออะไรนะโจ๊ก ฮะ มีคนคุยใช่ไหมโจ๊ก เอาอีโจ๊กคือว่าตอบกู
<laughs> ไม่ได้ฟัง
เอาใหม่
<laughs> บ่าวโจ๊กไม่ได้ฟังเมื่อกี้เอาใหม่เอาใหม่
ช่วงนั้นเป็นยังไงบ้าง ช่วงนั้น ก็ผ่านมาได้ อะไรนะ
มันเป็นเรื่องครอบครัวนิดหน่อย
เออ แล้วเราทำไมถึงก้าวผ่านมาได้แล้วก็คืนดีกันเนาะลูกเนาะเออเห็นไหม เออ
เรามีสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ
โอ้ยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เหรอ อะไรลูกพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เหรอเอาดีๆเอาดีๆอ่ะ เงื่อนไขเขาเยอะอยู่เนาะบูมเนาะเงื่อนไขใน TikTok เขาเยอะอยู่แล้วก็อีกอย่าง อ่า บอกเด็กเก็บโต๊ะให้หน่อยนะเก็บโต๊ะให้ใหญ่ให้หน่อยลูกไป ดูเดี๋ยวลูกดูเดี๋ยวดูเดี๋ยว ลงไปเก็บก่อนช่วยกันก่อนก็ได้ทันไหม โต๊ะสิบสามสิบสี่ กูทำอะไรเมื่อกี้ อ่ะโอเค
พี่โจ๊กกับโคเดียวกลับบ้าน นี่ก็กี่ถุงจ้ะ
ไม่เผ็ดเผ็ดน้อยค่ะ อ๋อเรียกหมูไอ้มะเขือเทศให้แม่หน่อย โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ฮะ สวัสดีนะคะ ลูกค้าทุกท่าน หนูดูเจ้เป็นแรงผลักดันขอบพระคุณมากค่ะ อืมอร่อย อันนี้เป็นเหล่าใหญ่เนาะ เผ็ดน้อยค่ะ ก็จะออกเปรี้ยวหวานสับ ไม่มีอะไรมากอยากบอกว่าอร่อย ยี่สิบเมตรปูม้าแซลมอนไม่เอายอโต๊ะสิบหกคือยังไงโต๊ะใหม่เหรอหรือว่ายังไง เออคือจะเขาจะเพื่อกินดีแท้สิบสามสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
ฮะ
เอออันนี้กลับบ้านเหรอ
กิน ของผมกับ
ของฉันอะไรอะไรนะเรามาเลย
แซลมอนยี่สิบเมตร
โอเคโอเคนะไม่เอาไม่เอายอ สวัสดี ดูแล้วเพลินลืมสั่งสวัสดีค่ะแม่เดือนไม่ไม่ลูกค้าเขาเขากินไปแล้วรอบนึงเขาบอกว่าอร่อยเขาสั่งอีก เอาจริงๆอ่ะนะคนสวยตำมันก็อร่อยแหละ เออ ยิ่งเบ่าโจ๊กนะยิ่งเลิศ เบ่าโจ๊กสามรส กลับไปวันหลังให้หมดก่อนก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวมันมันไม่เย็นมันจะบูด เห็นนะ เออ เทเบี่ยงกันนะลูก เทเบี่ยงกันนิดนึงอร่อยค่ะ อ๋อโอเคโอเคเนี่ยลืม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  สู่ไปไหนไปกินข้าวเหรอ สวัสดีค่ะ กุ้งแคงยอเนาะ โอเคโอเค แซลมอนแคงยอ ลูกค้าน่าจะทาน สวัสดีค่ะลูกค้าสามารถกด สินค้าในตะกร้าได้นะคะ ลูกค้าเป็นไรอ่ะลูกค้าถือมาลูกค้าเป็นอะไรไปดูดิแซลมอนแคงยอ ดูดิค่ะ แซลมอนแคงยอ แซลมอนแคงยอ เป็นไรลูก ฮะ ลูกค้าเอาอะไร ดินเมื่อกี้เนี่ย นี่กับมาโจ อะไรอ่ะที่สั่งเลยปลาร้าเปรี้ยว เอาอันนี้ก็ได้ให้มันเย็นอ่ะเอาหอยแครงก่อนหอยแครงแช่